ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่องภารกิจการดำนาหรือว่าอุปสรรคอีหยังต่างๆนั่นแหละเนาะครับเพราะว่าการดำไร่ดำนานี่เราอาศัยน้ำฝน อาศัยน้ำฟ้าน้ำฝนแต่ว่าปีนี้ฝนแรงนะครับฝนแรง กับหน้าปูหน้าเขินกับบ่สมบูรณ์บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใดเฮาสิมาอาศัยน้ำธรรมชาติเลยโดยตรงเลยบ่ได้นะครับปีนี้เพราะว่าฝนแรง ต้องอาศัย โชคช่วยหรือว่าประสบการณ์หาน้ำ มาเฮ็ดเองดำเองผ่านมีการถ่ายโอนน้ำ จากสาไปห้วยจากห้วยมาสาเมื่อเอาจากสาไปแล้วน้ำมันก็เบิดที่แหละครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้มันก็ขาดก็เขิน เราก็ต้องเอาน้ำมาทดแทนสิเอามาทดแทนนั่นสิเอามาแต่หม่องใดมาทดแทนกันได้ ก็ คือน้ำใต้ดินนั่นแหละนะเนาะครับแต่ว่าก็มันสิน้อยสิหลายส่ำใดนั่นผมสิพาไปเบิ่งนี่ก็คือน้ำสา เป็นน้ำบนดินนะครับเป็นน้ำบนดิน ที่เป็นน้ำธรรมชาติน้ำฝน ไหลมาโฮมไหลมาอันนี้กัน ไว้นะครับสะสมน้ำไว้เก็บกักน้ำไว้ เป็นน้ำบนดินที่ ถูกสูบลงไปแล้วมันก็เหลือหน่อยที่ละครับบัดนี้แล้วบัดนี้ถ้า เขากำลังเขียวกำลังงาม ถ้ามันแล้งมันแห้งขี้แตกขี้ตะเลิบ มันก็สิได้สูบอยู่สานี่แหละครับลงไป แต่ว่าน้ำอยู่สามันมาคือหน่อยแท้ มันสิสูบได้บ่ ได้จักงานหน้า ได้จักลูกบาทเม็ด <laughs> ไปยังสั่นแหละเนาะครับ อันนี้ กะสิ สูบมาทดแทนไว้ให้มันหลายคือเก่านะครับ สูบมาทดแทนไว้ให้มันหลายคือเก่าเพื่อว่าสิได้สูบลงไปย่ามเข่าเขียว ถ้าฝนบ่ตกถ้าฝนตกก็ ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับครับอันนี้คือแหล่งน้ำที่สูบลงไปดำนา นะครับ เหลือน้ำพอเพียงเครื่องแทงนี่ละ แล้วก็ที่หาน้ำมาทดแทนคือสายยางที่สูบน้ำออกนะครับที่สูบน้ำออกจากสา ลงไปให้หน้า สูบน้ำสาออกจากสาลงไปให้หน้า สูบลงไป ก็ตอนสูบก็ ก็บ่ได้เบิ่งดอก <laughs> ตอนสูบก็ได้นะครับแต่ว่าตอนสิเอาขึ้นมาบัดนี้ สิเอาน้ำใต้ดินขึ้นมา <coughs> น้ำใต้ดินขึ้นมา เนี่ยมาบ่อนี่ครับที่เบิดบ่เป็น น้ำ ก็สิเบิดเป็นอยู่นั่นละคันเอาหลายก็ได้ มันบ่เบิดก็สิเหลือหน่อยนั่นแหละเนาะครับ ฮะ มีปั๊มมี ข้วยบักตู้สองหาง นี่แหละครับก็ไถนาก็ได้สูบน้ำก็ได้ ข้วยบักตู้สองหาง ข้วยตูตูตาตาข้วยพี่บ้าหญ้าบ่กินคือว่านั่นล่ะแต่ว่าเขาบ่ทันได้สูบบ่ทันได้ปฏิบัติการอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเวลาสูบผมก็สิ ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับว่าสูบจังได น้ำนี่จับระดับ ยี่สิบเมตร น้ำบาดาลน้ำใต้ดิน แต่ว่าขันปั๊มสูบน้ำธรรมดา ปั๊มหนาดำปั๊มโคซินหรือว่าปั๊มอีหยังที่เฮาสูบน้ำห้วยน้ำหนองนั่นแหละมาสูบสีบ่ได้ผลนะครับ ต้องอาศัยปั๊มลม ปั๊มลมนี่ ดึงน้ำขึ้นได้ฮอดหกสิบเมตร น้ำอยู่จับหกสิบเมตรก็ดึงขึ้นได้นะครับถ้าได้ใส่ปั๊มลมสูบแบบนี้คือใส่ระบบแอร์แวร์นะครับ สูบน้ำปั๊มลมใส่ระบบแอร์แวร์ ก็สำหรับแอร์แวร์นี่เขาก็ใส่ ไปน้ำปลา ลำไยปลาทุเรียน ใส่ไปนะครับอันนี้แต่ว่าผมสูบขึ้นไป ลงในสาธรรมดาก็ ก็บ่มากมายอีหยังนะครับสูบจากทอสูบจากบ่อลงไป สาธรรมดานะครับนี่นะครับ ปลายทางก็ต่อแล้วคือมาต่อเอาแยกออกจากกลาง ทอเลยนะครับ แยกจากกลางทอลงในสา ลงในน้ำอันนี้ปลายทางเนาะครับ ปลายทาง ปลายทางก็มาตามสาย อันนี้ การที่ว่าง่ายๆก็ คือระบบแอร์แวร์ นั่นแหละเนาะครับระบบแอร์แวร์ เนี่ยครับ สังเกตเบิ่งว่า ว่าว ว่าวตัวนี้สิเป็นท่อขึ้นข้างบน ว่าวตัวนี้เปิด เวลาสูบก็ต้องเปิดเบิดทั้งสองว่าว นะครับนี่ว่าวตัวนี้ ก็ต้องเปิดมันเปิดยุทธาเปิดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยุทธาปิด ก็ต้องเปิดขึ้นนะครับเวลาเวลาสูบ แล้วท่อที่ตั้งเนี่ย ท่อที่ตั้งนี่ เอามาใส่อ่างเนี่ย เอามาใส่บล็อกปูนบล็อกอ่างเนี่ย ถึงถึงบ่มีบล็อก นี่ก็ก็ต้องมีท่อนี่นะครับเพราะว่ามันสิเป็นท่อระบายลม ท่อระบายอากาศเวลาสูบ ลมสิขึ้นไปพุ่น น้ำสิลงข้างล่างนะครับ น้ำสิลงข้างล่าง ลมสิขึ้นเมื่อน้ำมามาก น้ำก็มาเต็มอยู่ท่อนี่ แล้วเมื่อน้ำข้างใต้สิเบิดมันก็สิลงมา ไหลไปน้ำมู อันนี้คือระบบแอร์แวร์นะครับ ออกจากสามทางสามแยกมา ลงรางนะครับที่นี่ ลงรางพูนนะลงไปลงไปหาตัวเครื่อง มองปลายทางหูจักแล้วเนาะครับว่าว่าปลายทางเป็นยังไงเดี๋ยวมาเบิ่งต้นทางบัดนี้ เอาบัดนี้ ผมสิติดเครื่องผมสิปั่นแล้วเด้อบัดนี้เด้อ สิปั่นขึ้นเบิ่งแล้วก็สิไปเบิ่งน้ำทั้งเทิงน้ำนะครับว่ามันสิไปจังไดมาจังไดห้างเทื่อว่ามันเฮ็ดแล้วแล้ว ปั่นแล้วหนีเสยท่อแตกท่อหัวไป ก็มีนะครับครับ เอา ปั่นแล้วเด้อครับบัดนี้ ปั่นแล้วก็ นำสายขึ้นมา ปั่นแล้วก็นำสายขึ้นมา ท่อ ฟังเสียงท่อลม ท่อท่อแอร์แว่นะครับ นะครับ ท่อแอร์แว่มันก็สิมีแต่ลมเพราะว่าว่าวข้างล่างก็เปิดแล้วแต่ว่าน้ำบ่ออกนะครับ แล้ว มาเบิ่งหม่องน้ำออกครับบัดนี้ น้ำมันสิไหลออก เอาสังกะสีมาใส่ไว้ ย่านนั้น ย่านดินมันพังลงไปนะครับ ก็สูบขึ้น สูบลงไปดำประมาณ สามชั่วโมงน้ำสา แต่ว่า บัดสูบขึ้นมานี่ ก็สิประมาณสามมือนะครับสูบสูบจากบาดาลขึ้นมา ก็สิประมาณสามมือ เดี๋ยวนี้ก็ สูบอยู่นะครับก็สูบทิ้งไว้นี่ละนะครับ สามมือหรือว่าสี่มือพุ่นละแล้วแต่ความพอใจของเฮาครับ เติมน้ำมันเอาดูแลเอาย่ำขึ้นกับลูกมาเบิ่งเอานะครับ เป็นหยังจังบ่สูบน้ำบาดาลลงไปใส่ไหหน้าโลดดำโลด สูบแล้วก็ไถแล้วก็ดำโลดนะครับผู้สูบเพิ่นก็สูบอยู่นั่นละนะครับสำหรับน้ำบาดาล แต่ว่า เพิ่นที่เพิ่นสูบเพราะว่าเพิ่นบ่มีหม่องพักน้ำบ่มีบ่อพักน้ำ น้ำบาดาลเนี่ย เป็นน้ำใต้ดิน มันสิมีแร่ธาตุหรือว่าสารอาหาร หน่อยนะครับสารอาหารหน่อย คือเฮ็ดให้พืชนี่ คันสิเว้าง่ายๆก็บ่งามปานใดนะครับ คันเอามาพักไว้บัดได้แช่หากไม้แช่ขี้ตมแช่ ขี้งัวขี้ควายแช่หากก็ เก็บน้ำไว้เป็นน้ำโดนๆมันก็สิกลายเป็นน้ำฝน ทั่วไปที่ที่แช่ไว้เป็นอ่างบนดินนี่แหละนะครับ ก็เลย สูบลงไปแล้วมันก็เป็นน้ำบ่อน้ำสาธรรมดาก็เคยผมเคยสังเกตเบิ่งเคยเฮ็ดเบิ่งว่า ปลูกต้นไม้สองต้น ต้นหนึ่งเอาน้ำบาดาลหด ต้นหนึ่งเอาน้ำฝนหด น้ำฝนสีงามกว่า เป็นห้าสิบห้าสิบเลยนะครับ น้ำฝนนี่สิเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งเลยนะครับ คันตักหด แม่นแม่นฝนตกเทื่อหนึ่งนี่ก็ดีกว่าเฮาตักน้ำบาดาลหดอยู่ห้าเทื่อหกเทื่ออยู่ดอกแต่ว่าก็ มันดีบ่มันบ่งามเลยติน้ำบาดาลมันเลยติงามครับ ใส่ได้คือกันแต่ว่าก็สิให้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็มันก็บ่ดีคือน้ำฝนล่ะเนาะแต่ว่าน้ำฝนเฮาบัดสั่งเอาเรียกเอาบ่ได้จังซี่แต่งเอาบ่ได้จังซี่แต่ว่าน้ำบาดาลเฮาอยากเฮ็ดเฮาก็สั่งเอาเฮ็ดเอา สูบใส่ปลาลำไยปลาละมุดปลามังคุด ปลา ทุเรียนก็ได้นะครับ ระบบแอร์แวของเพิ่นนะครับ อันนี้ผมก็สูบใส่มาแข้งคือกันนั่นแหละเนาะครับ สูบใส่บักแข้งสารอาหารของมันอาจสิบ่มีเฮาก็เอาเอาเองอะตัวอยู่กับสอบเฮาเนาะครับเนาะก็เว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะสำหรับมื้อนี้ก็คือสิมีส่ำนี้แหละเนาะครับ งวดหน้าก็สิมาพ้อกัน คือเก่าก็สิหานำคลิปดีๆมาเบิ่งเก็บความรู้นิดๆหน่อยๆ มาให้รู้หรือว่าต่อยอดให้ท่านสำหรับคลิปนี้ก็ คือว่านั่นล่ะเนาะครับ